สวัสดีครับ ผมไผ่นะครับจาก DHL Service Point ของสุรินทร์นะครับ ก็เนื่องจากว่ามีลูกค้าหลาย ๆ คนถามเข้ามาใน Inbox นะครับว่าส่งข้าวสาร 21 กิโลไปเชียงใหม่ยังไงให้ได้ถูกจังแค่ 115 บาท เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูครับว่าทำยังไงกัน ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็หากล่อง พัสดุมาก่อนว่าที่พอดีกับสินค้าที่เราจะส่งไปครับก็คือให้ขนาดมันพอดี เพราะว่า DHL ของเราส่งสินค้าคิดจากขนาดของกล่องเท่านั้นนะครับ น้ำหนักเราไม่ได้เอามาคุมด้วย ก็เรามาดูตัวอย่างเลยครับว่าทำยังไงมาเลยครับ ก็อันดับแรกผมให้ดูก่อนกล่องที่ผมเลือกใช้จะเป็นกล่องใช้ไซส์อะไรชอชิง มันจะมีขนาดกว้าง 30 เซนยาว 45 เซนนะครับสูง 20 เซนพอ ความกว้างยาวสูงบวกกันมันได้ทั้งหมด 95 เซนใช่ไหมครับซึ่งราคามาดูราคา 95 เซนมันตกที่ราคานี้ครับขนาดของกล่องคือไม่เกิน ตามตารางของค่าส่ง DHL ครับก็คือ 97 ใช่ไหมแต่ว่าเราส่งขนาดกล่องเรา 95 มันอยู่ในช่วงนี้ ราคาส่งในพื้นที่ที่ไม่ใช่กรุงเทพและปริมณฑลอ่ะมันคือ 115 บาท ก็คืออยู่ที่ราคาตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นกรุงเทพและปริมณฑลกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการจะอยู่ตกแค่ 95 บาทเท่านั้น แต่ว่าเราส่งไปเชียงใหม่ตกอยู่ใน range นี้นะครับ ก็มาดูกันเลย ในกล่องนี้มีทั้งหมด 18 ห่อแล้ว 18 กิโลละ1เนี่ยทั้งหมด 18 แล้วที่ผมใส่เข้าไปเพิ่มอีก ผมใส่ให้ไปเลยอีก 20 8 19 20 21 22 22 กิโล ปิดกล่องปุ๊บเรียบร้อย ถ้าปิดกล่องเรียบร้อยมันจะ22พอดี แล้วก็เดี๋ยวผมชั่งให้ดูว่ามัน 22 กิโลจริง มัน 20 เท่าไหร่ 22 กว่า ซึ่งใน DHL เรากำหนดให้ว่า 1 กล่องใหญ่เนี่ยมันใส่ได้เต็มที่ 30 กิโล เพราะฉะนั้น ไม่ว่ากล่องขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่ไม่เกินกว้างยาวสูงไม่เกิน 2 เมตรน่ะคุณใส่เท่าไหร่ก็ได้ใส่ไปเลยแต่ห้ามเกิน 30 กิโลเท่านั้น ซึ่งข้อดีของเราที่ไม่คิดน้ำหนักกำหนดก็คือ เดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่าเป็นยังดียังไง สมมุติค่าส่ง ของเรามันไม่ได้คุมน้ำหนักด้วยน้ำหนักใช่ไหมครับ ก็ สมมติกล่องที่เราเอามาใส่มามันขนาด 90 เซนใช่ไหมครับ กว้างยาวสูง 90 เซน แล้วบางขนส่งบางแห่งนะครับเขาจะมีน้ำหนักมาคุมด้วย อาจจะบอกว่ากล่อง 90 เซนนะ น้ำหนักห้ามเกิน 12 กิโล แต่เกิดน้ำหนักมันเกิน 12 กิโลใช่ไหมครับ ราคามันจะเด้งไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับ ราคาคุณอาจจะเป็น 200 บาท 300 บาท ก็ได้ แต่ว่า DHL ไม่มีตรงนี้ครับ ก็คือถ้ากล่องคุณ 90 เซนแล้วคุณใส่ได้ 20 กิโลคุณก็ 100 บาท เท่านั้นอะไรเงี้ยไม่มีคำว่าน้ำหนักมาคุม ก็เลยอันนี้คือข้อดีของ DHL ก็ ข้อแนะนำก็คือถ้าคุณอยากได้ขนส่งที่ถูก ค่าส่งที่ถูกของ DHL ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับ ก็คือเราจะคุมแค่ขนาดกล่องเท่านั้น มาดูครับ ขนาดกล่องก็คือเป็นตามขนาดตารางนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบไว้ในคลิปใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ตามนี้เลย คุณก็มาดูว่าทำยังไง คุณก็ดูว่าสินค้าที่คุณจะส่งคือขนาดเท่าไหน คุณก็เอากล่องที่แบบพอดีกับขนาดสินค้าไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะครับ แล้วคุณก็ดูว่าสมมติกล่องคุณกว้างยาวสูง 61 เซน คุณก็จะรู้แล้วว่าส่งกรุงเทพ 65 บาทนะ ถ้าส่งพื้นที่อื่นที่ไม่ใช่กรุงเทพและปริมณฑลก็ 75 บาท แค่นี้ ซึ่งไม่ยากครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอวิธีการขนส่งให้ถูก แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝาก DHL ไว้ด้วยครับ ที่อยู่ของ DHL Service Point สุรินทร์ก็เดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ข้างใต้ข้อความนี้แล้วกัน ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ